สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่าน สวัสดีกับคลิปวิดีโอในช่องศรัทธาปาฎิหาริย์นะครับ ขอให้ปาฏิหาริย์และสิ่งดีๆเกิดกับชีวิตของผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปวิดีโอในช่องนี้ด้วยนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปเนื้อหาของคลิปนะครับคำเตือนนะครับ ให้รับชมเพื่อความบันเทิง หรือรับชมเพื่อความมงคลนำตัวเลขไปใช้เกิดความมงคลนะครับ ตัวเลขเป็นเลขมงคลนะครับ ไม่มีสูตรให้ไม่มีสูตรแจกใดทั้งสิ้น ไม่มีการทำสูตรให้ดูนะครับ และที่สำคัญนะครับ ผมไม่สนับสนุนการพนัน และสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นเลขมงคลนะครับ การวิเคราะห์ก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับ เนาะ คลิปนี้นะครับจะเป็นการวิเคราะห์เลขมงคลของฮานอยนะครับ เลขมงคลของฮานอยลุ้นแทบตายนะครับ วันนี้ลุ้นจัดปาดลุ้นมากๆนะครับ คือ มาน้อยแต่มานะครับลุ้นจนรอบ1 ทุ่มนะครับ เรามาดูกันนะครับของวันที่1นะครับ สมกับวันแรงงานมีแต่0กับ9นะครับ0ในยันรอบสุดท้ายกันเลยทีเดียวนะครับ มาดูกันรอบ4 โมงครับ รอบ4 โมงก็เรียกว่าเฉพาะกิจ นะครับ รอบ4 โมงนะครับ47298นะครับ47298ครับ มันเปิดหัวมาเนี่ยนะครับ ผมก็ ดูนะครับ ถ้าตามที่ผมบอกไว้นะครับ ให้ดูเนี่ย4ตัวเนี้ยก็จะมี72กับ98นะครับเขาจะไหล เห็นไหมครับเขาจะไหลและมันไหลเลข9ครับ มันไหลเลข9มันมี4ตัวมันไหลเลข9เลข9ไม่ติดในนี้นะครับ มันไปติด8กับ7ไม่มาไปออกช่องว่างตรงฟันหลอไม่งั้นก็บึ้มแหละนะครับยาวแน่ๆนะครับนิดเดียวนะครับรอบต่อมาเนี่ย73009ไม่มีเลย เนี่ย นะครับ รอบปกตินี่ก็ไปกันใหญ่เข้าป่าเข้าดงไปเลยนะครับ โอ้ อยากจะเอ้ยนะครับ แต่นะครับก็ยังมารอบ V นะครับโอ้อันนี้เขียนผิด นะครับเป็นว่านะเขียนผิดสูตรนี่เองนะครับ FC ก็ไม่ทักนะครับปกติตัวนี้มันต้องเป็น VP นะครับ ออกนะครับรอบ V นะครับ20787มา7เด้งครับ8ครับ อ่ะ8778โผล่มารอบสุดท้ายโอ้ยคางเหลือง <laughs> นะครับโอ้ยลุ้นจัดนะครับวันนี้เนาะแต่มันก็7เด้งนะครับ7มันมารอบนี้แล้วก็มาเด้งรอบสุดท้ายเว้นช่องว่างตรงรอบ6 โมงนะครับผมนะ ดวงวันที่2นะครับ ตรงกับวัน สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับออกผลรางวัลพอดีนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผม ถ้าใครยังไม่มีแนวทางนะครับ เข้าไปดูแนวทางได้นะครับ ช่อง ศรัทธามาปาฏิหาริย์เกิดนะครับ ลิงก์ช่องอยู่ด้านล่างนะครับผมงวดที่นะครับนึกว่าจะ หลุดนึกว่าจะได้ไม่ได้ไปต่องวดที่231นะครับไหลอยู่ไหลอยู่เกือบไม่รอด <laughs> นะครับ ให้ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ ดูสนุกสนุกกันนะครับ อันที่2นะครับ นะครับ ตัวแรกนะครับ 8 7 4 0 0มันจะยังเหลืออีกไหมนอนะครับ ของวันที่1มีมาซัดเยอะเลย 8 6 8 9 8 7 7 5 7 1และ 7 2อะไรเลข 4 4 5 4 1และ 4 2นะครับ พรุ่งนี้ตรงกันนะครับ สลากใหญ่ไม่ว่าจะเป็น ลาวพัฒนานะครับ รัฐบาลไทยเนาะฮานอย โอ้โหเยอะแยะเลยนะครับพรุ่งนี้ออมสินด้วยนะครับ แล้วก็ เรื่องออมสินมันออกไปแล้ววันนี้หรือเปล่า ผมไม่รู้นะครับ ผม ไม่ได้ตามอะไรเยอะขนาดนั้นนะครับ 01 ครับ 07 07 02ตัวที่มันวันนี้มันยังไม่ออกกันเลยเลข0นะครับ เพราะว่าออกมาเยอะเหลือเกิน 09 ก็2รอบนะครับ รอบสุดท้ายยังติด0มาอีก 07พรุ่งนี้จะมาอีกไหม07 เหมือนแบบวางแผนให้มันมาตัวนั้นเลยนะ0เนี้ย0กับ9เนี่ยนะครับออกตัวซ้ำๆถ้าประกบโดนก็โป้งนะครับหรือว่าเขามาดูช่องผมหรือเปล่า <laughs> นะครับอันนี้มันเป็นเลขมงคลนะครับไม่ใช่เลขสูตรนะครับผมไม่ได้มอมเมานะครับผมนะนำตัวเลขไปใช้ให้เกิดความมงคลและใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมข้อมูลนะครับ ผมไม่ได้ไปมีส่วน ได้เสียอะไรกับไอ้ผลนะครับ 6 8 7 6 4 7 6 5 7 7 8 9 7 2 4วินหายไป2วันวินยังไม่เข้าเลยวินนะครับ8ครับ7 4 2 0และ9ขอให้มารัวๆขอให้มารัวๆ8เด่นครับโดยเฉพาะรอบปกตินะครับอันนี้พิเศษนะครับบวกปกตินะครับ อันนี้ก็พิเศษนะครับบวกปกนะครับตัวสุดท้ายคือ VIP นะครับเดี๋ยวจะเขียนผิดอีกนะครับเมื่อวานก็ไปเขียนตัวนี้ นะครับ FC ก็ไม่ทักผมเลยนะครับ พรุ่งนี้นะครับถ้าใครนะครับโผล่มาเจอรอบ6 โมงก็คือปกติครับตัวเดียวเลข8นะครับจะมาในชุดนี้นะครับถ้าใครไม่ชอบตามนี้ก็สุดแล้วแต่นะครับก็จะเหลือ ถ้าไม่มาภายใน6ตัวนี้นะครับก็จะเหลือ81กับ82นะครับที่จะเป็นไปได้พรุ่งนี้ นะครับของวันที่2เนาะนะครับโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็เสร็จที่เรียบร้อยนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับไม่ว่าจะเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ